สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม พาทุกคนนะครับมาจะมารีอุ้ยที่ไม่ได้มารีวิวนะทุกคนที่ผมจะมาซื้อเสื้อผ้าเว้ย เนี่ยไอ้ที่ผมซื้อได้ไอ้เนี่ยคือเสื้อสูทขาว เนี่ยนะทุกคนเฮ้ยเต้นอันนี้เสื้อสูทขาวนะทุกคนแบบนี้ ผมจะทุกคนครับเข้าไป หายโทรศัพท์รวน นะทุกคน สวยมากเลย หมดแล้วพี่ชาย นี่ทุกคนผมจะมาซื้อเสื้อ นี่ทุกคนเสื้อไอ้ เหมือนไอ้คนเนี้ยเนี่ย นี่ทุกคน เสื้อตัวนี้นะ เรากดตัวเองไปนะครับผม ผมมีประมาณ7,100เนาะ อันที่ผมเห็นมันน่าจะ ทุกคนว่าตัวไหน น่าจะตัวนี้ โอเคเฮ้ยเท่ทุกคนเท่อยู่นะ เราก็ได้แบบนี้มานะครับทุกคนเสื้อนี้ เป็นไงล่ะหล่อไหมอ่ะเขา เฮ้ยแฟชั่นแบบนี้ผมชอบนะ โอเคงั้นอย่าลืมนะครับผม ฝากกดติดตามช่องใหม่นะครับชื่อช่องว่า Thap Channel นะครับรวมทั้งหมดแล้วทุกคนเนาะก็ไม่มีอะไรมากหรอกขอท้ายคลิปขออนุญาตเต้นนะครับ อันที่7ดูผมชอบเลข7เดี๋ยวผมขออนุญาตตัว นี่อันนี้ นี่ ขอจบเพียงแค่นี้กันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องใหม่ผมชื่อช่องว่า Thap Channel นะครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย